มีมหรสพนะฮะฉลององค์กฐิน มหรสพนะครับมาเป็นการแสดงโขนรามเกียรติ์นะครับชุดถวายพลนะครับจากนักเรียนโรงเรียนเทศบาล บ้านหัวหิน นะครับ และทางเจ้าภาพนะครับที่ได้ติดต่อและประสานงานให้มีโขนในคืนนี้ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ คุณภูผาบุญยิ่งพร้อมครอบครัว บุตรธิดาและหลานคุณพ่อชูชีพคุณแม่สำเภาโรยแสง คุณนันทพล สาริโปนะครับเหนือน้อย ชาวเลนะครับ และคุณนันทิคุณบุตรยิ่งคุณปัจจมาสาธุการนะครับที่ได้ติดต่อการแสดงในคืนนี้เพื่อโปรโมทให้กับโรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินนะครับ จะได้รู้ว่าของ นะครับและทางเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณคอนโดอีเนน ดีเอเนจีหัวหินนะครับที่บริจาคช่วยน้ำดื่ม 1,000 ขวดและคุณคทาวุฒิปัญญาพนิชนะครับในเรื่องเครื่องเสียงนะครับทางเจ้าภาพขอกราบขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ และในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้รับชมการแสดง โขนนะครับ เรื่องรามเกียรติ์ชุดถวายพลนะครับจากโรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินนะครับขอท่านผู้ชมได้รับชมได้เลยครับกราบขอบคุณครับ ครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณบุภาบุญยิ่งนะประธานในพิธีนะครับไปจุด ธูปเทียน พ่อแก่นะครับ
ครับสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับกับผมบุญทวีบุญให้นะครับในนาม ส่วนของชมรมโขนนะครับโรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินของเทศบาลเมืองหัวหินนะครับวันนี้รับหน้าที่ดำเนินรายการในส่วนของการแสดงโขนนะครับของโรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินเทศบาลเมืองหัวหินนะครับ อื่นนะครับต้องขออนุญาตแนะนำทางดนตรีก่อนนะครับดนตรีวันนี้เราแสดงสดด้วยกันนะครับการแสดงโขนนั้นเราสามารถใช้ในส่วนของที่เป็นบรรเลงจากแผ่นเพลงหรือการแสดงสดด้วยกันนะครับรายนามผู้บรรเลงเพลงนะครับของวงลายไทยนะครับท่านแรกนะครับปี่นะครับอาจารย์ฐานิตพันนารายครับขอเรียนเชิญโชว์ตัวนิดนึงนะครับครับขอเสียงปรบมือนะครับอาจารย์ฐานิตพันนารายครับ ท่านที่สองนะครับบรรเลงระนาดเอกนะครับนายทิตินนท์นะครับผลลัศรินะครับตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยบัณฑิตพัฒนศิลป์ครับ ท่านที่สามนะครับบรรเลงระนาดทุ้มนะครับอาจารย์สามารถเกิดมงคลครับ ท่านต่อไปนะครับบรรเลงฆ้องวงใหญ่นะครับอาจารย์จตุรงค์ถนอมนวลครับ นะครับ ท่านต่อไปนะครับบรรเลงฆ้องวงเล็กนะครับอาจารย์สมชายเพาะผลครับ นะครับบรรเลงนะครับตะโพนไทยนะครับท่าน อาจารย์นิพนธ์กล่อมบรรจงนะครับท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนวังไกลกังวลครับ ท่านต่อไปนะครับกองทัศน์นะครับท่านอาจารย์วิรัตบรรจงแสวงครับ ฉิงนะครับท่านอาจารย์สถิตสังเขียวครับ กลับนะครับท่านอาจารย์สมศักดิ์อิ่มทรัพย์สินชัยครับ และวันนี้นะครับเราจะขับร้องสดนะครับโดยนางสาวเมวดีหวังรวมกลางนะครับกำลังศึกษาอยู่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ครับกราบเรียนท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับในการแสดงโขนนั้น จึงถือได้ว่าเป็นการแสดงที่เรานั้นค่อนข้างที่จะหาชมได้ยากนะครับนอกจากว่าเป็นพิธีการหรือในส่วนของการแสดงที่ เรียกได้ว่าเราไม่มีการแสดงทั่วๆไปนะครับแต่ก่อนที่จะชมการแสดงนะครับตาม ของการแสดงตามท้องเรื่องซึ่งโขนนั่นเองผู้แสดงนั้นไม่สามารถที่จะแสดงด้วยการ เอื้อนโอดหรือเอ่ยสิ่งใดได้โดยแสดงออกทางสีหน้าหรือทางท่าทางนะครับวันนี้เราได้รับเชิญนะครับทางท่านอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับท่านผู้มีความรู้ความสามารถนะครับจากกรมศิลปากรท่านได้ให้เกียรติมาร่วมนะครับการแสดงในครั้งนี้และท่านจะนำเสนอในส่วนของโขนนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์สืบตระกูลนะครับเตียประเสริฐนะครับขอกราบเรียนเชิญครับผมครับ ครับท่านอาจารย์อยู่ที่โรงเรียนราชวินิตบางเขนนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนในโครงการพระราชดำริครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับก็ต้องขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ได้ ช่วย อธิบายในส่วนของก่อนที่จะมีการแสดงโขนครับ
ครับผมใน การแสดงโขนนะฮะก็จะ แสดงเรื่องรามเกียรติ์ นะครับซึ่งเรื่องรามเกียรติ์นั้นเป็นเรื่องราวที่ เรานั้นได้นำมาจากเรื่องรามายณะของประเทศอินเดีย
ครับ
และที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ การแสดงนั้นเป็นบทพระราชนิพนธ์โดยพระเจ้าแผ่นดินครับหรือพระมหากษัตริย์ ที่เราดำเนิน
ตั้งแต่สมัย
ตั้งแต่สมัยอยุธยาแต่ปัจจุบันนี้ที่เราใช้ก็คือสมัยของรัชกาลที่1นะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า
ครับ ครับผม ครับ
จุฬาโลกและล้นเกล้าพระสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย
ครับ ครับผมครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นความเป็นมา
ครับ
ของเรื่องราวรามเกียรติ์
ครับผม
ทีนี้โขนเนี่ยเป็นมหรสพชั้นสูง ซึ่งมีไว้เป็นราชูปโภค
ครับ
เพราะฉะนั้นกระบวนการในการแสดงนั้นจะวิจิตรงดงาม
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้น
ได้ครับ
ในการแสดงเนี่ยถ้าเรา จะดูให้ได้อรรถรส
ครับ
จำเป็นจะต้องรู้เรื่องที่เรียกว่าสิ่งควรรู้ก่อนดูโขนซะก่อน
ครับผม ครับ
นะ
ครับก็เดี๋ยวคงจะได้รู้แต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตช่วยแปลเป็นภาษาอังกฤษ
เชิญครับ
เนื่องจากว่าวัฒนธรรมไทยเราตอนนี้ชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับผม
Ladies and gentlemen, and now we are talking about the history of Thai Ramayana. And this is the Thai performance, we call that the mass dance drama performance or Thai Ramayana. In the past, Thai Ramayana, or we can say Khon, so we perform in the palace only. But nowadays we perform on the festive occasion like this festival too. And Khon, it is very, very nice dance. The dancer do not speak and do not sing. They will show their gesture and their postures by their hands and their faces. Khon is a Thai classical dance, is the high culture of Thailand. ครับผมครับลำดับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ
สิ่งควรรู้ก่อนดูโขนนะซึ่ง
ครับ ครับผม
จะต้องมีวิทยากรมาแนะนำว่า
ครับผม
อิริยาบถกับกริยาต่างๆที่โขนจะแสดงนั้น
ครับ
จะเป็นภาษาท่า
ครับผม
เป็นใครไปไม่ได้ครับต้องเป็นผู้ฝึกซ้อมฝึกสอนของเขา
ครับ ขอกราบเรียนเชิญนะครับคุณครูเอกกิจผู้มาลีนะครับคุณครูโรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินครับขอกราบเรียนเชิญครับ
นะครับ มาแล้วครับ
ครับ
เชิญครับ
So now we would like to show you the gesture and the postures of the dancer, and then we translate in English by step. ขอกราบเรียนเชิญอาจารย์ครับ
อ่า
ขอเชิญวิทยากรร่วม
คืออย่างนี้นะ ผมมา ดูการฝึกซ้อมเขาเมื่อครั้งหนึ่ง นะผมก็ตกใจมากเลย อันนี้ผมขออนุญาตเรียกว่าครูแก่นะอันนี้เป็นรุ่นน้องผมนะจากวิทยาลัยนาฏศิลป์กรมศิลปากร
ครับผมครับ
ผมถามคำเดียวครูแก่ครับครูแก่สอนได้ยังไง เล็กสุดของครูแก่เนี่ยชั้นอะไรฮะ
ป.3 ครับ
ป.3 นะป.3 ฝึกโขนตบมือหน่อยสิครับ
ขอบคุณครับ
ผมสอนโขนอยู่กรุงเทพสอนมัธยมยังคุยกันแทบไม่รู้เรื่องนี่ครูแก่ถามจริงอะครูแก่สอนเดี๋ยวครูแก่เชิญข้างหน้า ครูแก่คุยกับเด็กยังไงถึงรู้เรื่องในป.3 เนี่ย นะเป็นวิทยาทานนิดนึง
ก็ต้องใช้ความอดทนนิดหนึ่งต้องใช้ความอดทน
อดทนอย่างเดียว
อดทนอย่างเดียว
เหมือนจับปูใส่กระด้งไหม
ถูกต้องครับ
ครูแก่ไหมนี่ใกล้ๆ แกอาย จับปูใส่กระด้ง
ใช่ครับอย่าปรุงเสีย
แล้วครูแก่มีเทคนิคไงให้ปูมันอยู่ในกระด้งได้ ล่อหลอกยังไง
ก็ใช้ความล่อหลอก เออ จะพูดยังไงดีครับล่อหลอกแบบ เด็กๆคือต้องให้เขาเข้าใจว่าการทำงานมันเป็นยังไง
อ๋อ
การเรียนการสอน
เพราะว่าการเรียนโขนเนี่ยมันยาก
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ นะแล้วก็นี่ถามจริงอะครูแก่เล่นได้ทั้งโรงอย่างเงี้ย
ครับ
ครูแก่ใช้เวลานานไหมครับมาสอนเนี่ย
ใช้เวลาถ้าจะ เริ่มตั้งแต่ต้นประมาณ5 ปีแล้วครับ
5 ปี
ครับ5 ปีครับ
อยู่ที่หัวหิน5 ปี
ครับ
แล้วถามจริงจะอยู่ต่อไหม
<laughs>
จะให้อยู่ต่อไหมครับ ให้อยู่ต่อตบมือครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โหนี่บุคลากรปั้นลูกหลานชาวหัวหิน
ครับ
นะ
ครับ
หวังว่าคงดูแลครูอาจารย์คนนี้นะครูแก่ต่อไปเดี๋ยวครูแก่มีอะไรจะมาโชว์สิ่งควรรู้
อ่า
ก่อนดูโขนให้ คุณพี่นะนี่มองไปเป็นพี่หมดเลย นะที่มองไปเนี่ยโอ้โห
ก่อน
วัยรุ่นทั้งนั้น นะฮะ
ก่อนการดูโขนเราก็ต้องมีภาษาท่าก่อน
ภาษาท่าเป็นยังไง
ขอดูขอชม
โอ้มีตัวมาด้วย
ขอดู
อันนี้แก่เล่นเองมีตัวมานะฮะ
ตัวละครนะครับเชิญตัวละครครับ
มีตัวโขนนะ นี่ตัวกรมศิลป์หรือเปล่าใส่หัวนี่ ลูกหลานหัวหินหรือเปล่าเนี่ย
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยครับข้างหน้าเลย
ไม่รู้ลูกใครหลานใครดูเองนะครับ
ยืนตรงๆ
Ladies and gentlemen, before you watch Thai Ramayana or the mass dance drama performance, we would like to recommend or suggest you before you watching the gesture and the postures by the dancer.
เอาเราภาษาท่าแรกแล้วกัน
ท่าแรกท่าอะไรครับ
การเดินครับการเดิน
การเดิน
ใช่ครับการเดิน
การเดินเดินทุกตัวเลยที่ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไร
ครับ ทุกตัวเลยครับ อันนั้นเรียกพระรามครับ
ตัวพระนะตัวพระแล้ว
ใช่ครับพระรามครับ
โห หนูน้อยเล็กเหลือเกินหนูปออะไรลูกพูดได้ไหม
ป.6
ป6ตัวนิดอันนี้ตัวอะไรฮะกูแก่
นั้นนางสีดาครับ
นางสีดา โอ้โห ดูท่ากันดิ นี่ตัวอะไรเนี่ย
อันนี้ทศกัณฐ์ครับทศกัณฐ์
โอ้โห
อันนี้
ไม่ใช่นะอันนี้ตัวอะไรฮะ
ไม่ใช่ อันนี้หนุมาน
หนุมานอ่ะเดี๋ยวจะต้องให้แต่ละตัวนี้เขาเดินโชว์ให้ท่านผู้มีเกียรติชมนะครับเชิญเลยครับ
ใช่ครับ การเดินลูกการเดิน
And this pressure that means that they are walking, is walking because they wear the mask, so they cannot speak and they cannot sing, and they just show the postures and the gesture. It's walking.
ต่อไปครับครูแก่
ตอบ
เป็นท่าอะไรฮะท่าที่สองเดินไปแล้ว
ร้องไห้ครับ
เดินร้องไห้
ร้องไห้
ร้องไห้ ร้องไห้นี่เสียใจ
This postures means they are crying. It's very too sad.
เดี๋ยวเวลาที่ตัวโขนทำท่านี้คือเสียใจนะ
ใช่เสียใจ
ต่อไปครับครูแก่ครับ
โกรธครับโกรธ
โกรธ
โกรธ
ไม่พอใจฮะ
It's very angry. They are angry. They don't want to do something and they don't want to speak anything. It's very angry.
ครับท่าต่อไปครับ
อายครับคำว่าอาย
อายนะอายเขินนะ
ใช่ ใช่ครับ
They are shy. They don't speak because they are shy. Like they meet someone that they love, too shy.
ทศกัณฐ์เราโอ้โหสุดยอดเลย ต่อไปครับครูแก่ครับ
สุดท้าย รักครับรัก
ถ้ารักนะมีความรักมีความสุข
ใช่ครับ
โอ้
This precious means that love someone, like they fall in love.
โอ้อันนี้ก็เป็นสิ่งควรรู้กับดูโขนเป็นอากัปกริยานะที่ครูแก่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้สอนเด็กๆไว้
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวต่อนนี้ไปเราก็ดูโขนรู้เรื่องแล้ว
ใช่ครับ
นะโขนนั้นง่ายนิดเดียว
ครับ
ถูกไหมฮะอ้าวโอ้
ใช่ครับ
ขอบคุณนักแสดงมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครูแก่ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ เชิญเลยลูก
ครับครับ ครับขอบพระคุณครับ แล้วก็ได้ทราบท่าทางก่อนการแสดงใช่ไหมครับท่านอาจารย์ครับครับแล้วก็ลำดับต่อไปคงจะได้รับชมโขนเลยใช่ไหมครับ
ครับผม เป็นตอนสำคัญครับ
ครับ
ชื่อว่าตอนสีดาหาย
ครับ
นะสีดาเนี่ยจะโดนทศกัณฐ์ลักพาไป
ครับ
แล้วพระรามก็จะติดตามมาสีดาหายไปแล้ว
อืม ครับ
แล้วก็จะไปเจอ หนุมาน
ครับ
จะเป็นตอนถวายพล
อืม
พอได้กองทัพเรียบร้อยพระรามก็ยกกองทัพไปสู้รบกับทศกัณฐ์ที่เรียกว่าปททัพนะครับหรือสีดาหายถวายพลยกรบนั่นเอง
ครับ ครับ ยกรบนั่นเองนะครับตอนยกรบ
นะครับ ครับ
Ladies and gentlemen, the Thai Ramayana or the mass dance drama performance, there are many episodes. This is one of the most episodes that we would like to perform and to show you about the Thai culture. The name of this episode is about a young lady lost to anywhere, and then the actor to fight with the Demon King to find the young lady because they would like to take the young lady back to the palace. This is one of the most episode for you tonight. ครับขอเรียนเชิญชมได้เลยนะครับ
เชิญท่านผู้เกียรติรับชมการแสดงได้ณบัดนี้ครับ
Please enjoy our Thai performance.